เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ เปิดหน้าสองมาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธอันสูงสุดใน โลกา ขอบูชา คุณพระธรรมอันน้อมนำเกิดปัญญา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรง ศาสนา ขอบูชา คุณบิดา คุณมารดา ผู้เลี้ยงมา ขอบูชา ท่านอินทร์พรหมผู้สูงส่ง ใน สวรรค์ ขอบูชา ทาเกศา ฝูงเทวา ไป ส่องไว้ ในเมื่อครั้งพระองค์เสด็จลง บรรพชา ตาเกศา กาวเกศา บรรพชา พระองค์เดียว ฟังนามอ โนมา ตาเกศา ไว้ ที่นั้น พระอินทร์จึงนำไป บรรจุไว้ ใน สวรรค์ นามว่า พระเกศแก้วประดับแล้ว ด้วยมุกดา ขอบูชา ทาพระพุทธอัน สูงสุดในวิมาน วิจิตรและโอฬารในวิมาน สวงสวรรค์ จบการบรรบูชา มีทิตาเท่านี้เถิดเปิดหน้าสามสิบธรรมวัตรเย็น
สวดไวนิดนึงไม่ต้องยืดเยื้อมาก เอายืดเกินไปมันเหนื่อย เอาแบบไวนิดนึง
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสกาเลหิยะถาระหังอาโลปิเต หิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปารินิพุโตปิ ปัจฉิมาจนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกขตาปนากาลภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคนมกาลังกาโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระห โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินายังกะโลมาเซ ตังโคปานะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธ อาภุคาโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อ นุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติ หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกะโลมาเซ พุทธวาลหันตวรตาติคุณาปิยุโต สุธาปิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเตสิโยสุชนะตังกามลังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาจิเนทัง พุทโธโยสัพพปาลินังสารนังเคมามุตตมัง ปัทมานุสติทา นังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะ หัสสมิทาสิวะพุทโธ เมสามิกิสโล พุทโธ ทุกขาสะขาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม พุทธัสสะ หังนิยาเทมิสารีรัญชีวิตังจิทัง วันทัน โตหังจาริสามิ พุทธาเส วะสุโธทิตัง นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธ เมสารนังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเน พุทธังเม วันธมาเน นะยังปุญญังปัสสุทังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายัง พุทโธปฏิคันหาตุอัตยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท หันธมยังธมานุสตินยังกโลมาเส สวาคา โต ภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเว ทิตาโพ วินยูหิติ หันธมยังธมาภิกิติงกะโลมาเส สวาคาตาตาทิคุณโยภาวะเส นะเสยโย โยมาคาปาตาปริยัติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตาลธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโย สัพพปารินังสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสหัสสมิธ โส วะ ธัมโม เม สามิกิสโร ธัมโม ทุกขาสะคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม ธัมมาสา หังนิยาเท มิสรีรัญชีวิตัญจิทัง วันทันตุหังจาริสามิธัมมาเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเต นะสัจวัชเชนะวัตเต ยังสาธุสาสเน ธัมมังเม วันธมา นายายังปุญญังปัสสุตังอิทัง สัพเพ ติอันตรายามิ มเหสุงกาสเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายัง ธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม หันตมยังสังขานุสตินยังกะโลมะเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภุคาลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทั ขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกะโลมาเส สัพพัมมโช สุปฏิปัตติปุณาภิยุตโต โย ทาปิโต อริย ปุคาลสังฆเสโต ศีลาธิธรรมปวาราสยกายจิตโต วันทามหังตมหิยานาคานังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปารินังสารนังเข มามุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสา หัสสมิทาสิ วะ สังโฆ เม สามิกิสโร สังโฆ ทุกขาสภาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆา สหังนิยาเท มิสรีรัญชีวิตันจิทัง วันทันตุหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆ เมสารนังวรัง เอ เตนะสัจจวัชเช นะวัตเต ยังสาธุสาสเน สังฆังเว วันธมาเน นะยังปุญญังปัสสุทังอิทัง สัพเพ ปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกะตังมายายังสังโฆปฏิฆะหา ตุอาสยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวาสังเค พระสงฆ์เตรียมตัวกราบครูบาอาจารย์ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
เตรียมตัวกราบครูบาอาจารย์พร้อมกัน พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ
อ่ะปิดถ่ายทอดสดก่อนสแลม บงกฎ เดี๋ยววันนี้หลวงแม่ก็จะติวนะจะติว